พี่อะมีเบาหวานเอ่อน้ำตาลสะสมอะค่ะสูงถึงระดับเจ็ดแล้ว แล้วก็เอ่อไขมันในเลือด สองร้อยสามสิบ พี่ทานหลังอาหารเช้าหนึ่งเม็ดแล้วก็พี่ทานก่อนนอนหนึ่งเม็ดรู้สึกว่าเริ่มดีขึ้น แล้วก็ทานแบบนั้นนะเรื่อยมาสามเดือน พอหลังจากสามเดือนพี่รู้สึกพี่เริ่มหลับแล้วแล้วหลับก็คือเริ่มหลับสนิท
คุณแม่มีอาการป่วยเป็นเส้นเลือดสมองตีบนะคะก็ประมาณ สอง ปีแล้ว ก่อนเริ่มทานนะคะคือมีภาวะความดันที่ค่อนข้างสูง ก็คือวัดได้ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ หลังจากที่เราแบบเริ่มปรับมาทานตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยก็คือความดันค่อยๆลดลงเหลือประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย
เป็นไมเกรนน่ะค่ะก็ทานยาคุณหมอเนี่ยสี่ชั่วโมงก็ไม่หายพอทานแล้วอะค่ะก็เห็นผลตั้งแต่กล่องแรกเลยก็คือแบบอาการมันเป็นหนักๆอะก็ก็ดีขึ้นมากอะค่ะค่ะแล้วก็ส่วนเรื่องของความดันก็ลดลงตามลำดับจากร้อยห้าสิบก็ลงมาเหลือร้อยยี่สิบ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณปิวปิยดานะคะ
สวัสดีค่ะ
จากผลิตภัณฑ์
ค่ะ
เค โอ นะคะก่อนเริ่มทานนะคะ
ค่ะ
มีอาการยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก่อนเริ่มทานเนี่ยเป็นโรครูมาตอยด์ชนิดเดินไม่ได้แล้วค่ะ ยกแขนไม่ได้แล้ว แล้วก็มีภาวะหยุดหายใจ สามสิบแปด ครั้งต่อชั่วโมง เข้าแลบมาแล้ว แล้วก็หมอบอกว่าจะต้องใช้ sleep pad นอน เพราะว่ามีภาวะที่เคยไม่หลับมาถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง คือไม่มีความง่วงเลย แต่ร่างกายอยากหลับ คือเป็นแบบนี้มาสามปี
สามปีแต่ว่าในช่วง
สามปีค่ะ
สาม ปีนี้ก็คือคุณปิวก็มีการ
ทรมานมาก หาหมอตลอด
หาหมอตลอดแล้วคุณหมอให้คำแนะนำยังไงอะคะ
ค่ะ ไม่มีค่ะ คุณหมอให้ทานแค่ยาลดภาวะซึมเศร้าตัวเดียวกับใช้ sleep pad นอน
การใช้ Sleep Pack ก็คือเพื่อ
เพื่อหมอบอกว่าอาการนี้อาจจะเป็นเส้นเลือดตีบได้ค่ะ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ประกอบกับภาวะที่พี่อะมีเบาหวานเอ่อน้ำตาลสะสมอะค่ะสูงถึงระดับเจ็ดแล้ว แล้วก็เอ่อไขมันในเลือด สองร้อยสามสิบ แต่ว่าน้ำตาลเนี่ยหมอให้ดูแลตัวเองยังไม่ให้ยา
ค่ะ ก็คือในส่วนของอาการเบื้องต้นที่ ที่คุณปิ๋วเล่าให้ฟังเนี่ย จริงๆก็เป็นเกิดจากระบบเลือด ก็คือเลือดไปเลี้ยงระบบสมองได้ไม่เพียงพอนะคะ แล้วก็แต่ว่าหลังจากในช่วงของการเริ่มทาน
ค่ะ
เค โอ ตัวเนี้ยค่ะ เป็นยังไงบ้างอะคะ
ค่ะ ช่วงหนึ่งเดือนแรกก็คือพี่ทานหลังอาหารเช้าหนึ่งเม็ดแล้วก็พี่ทานก่อนนอนหนึ่งเม็ดพี่ก็ว่าดีขึ้น
ค่ะ
รู้สึกว่าเริ่มดีขึ้น แล้วก็ทานแบบนั้นนะเรื่อยมาสามเดือน พอหลังจากสามเดือนพี่รู้สึกพี่เริ่มหลับแล้ว แล้วหลับก็คือเริ่มหลับสนิท เพราะว่าก่อนหน้านี้คือเราหลับแต่เราหลับไม่สนิท แต่พอเราทาน เค โอ เราสามารถที่จะมีความง่วงในระดับห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนได้ละ แล้วก็สามารถว่าเราเคยไม่สามารถตื่นนอนตอนเจ็ดโมงได้ แต่เราตื่นนอนตอนเจ็ดโมงได้ หลังจากที่เราทาน เค โอ มา
ก็คือกลไกการทำงานของสมองเริ่มปรับสมดุลมากขึ้นนะคะ
เริ่มปรับสมดุลค่ะ
ระบบหัวใจก็สามารถที่จะสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงที่
ค่ะ
สมองได้ดีขึ้นแล้วตอนนี้จากตอนแรกนะคะ
อ๋อ
ที่คุณปิ๋วบอกว่าเป็นรูมาตอยด์เดินไม่ได้ แต่ปัจจุบันเป็นยังไงบ้างคะ
เดินได้จากนั่งไม่ได้นั่งได้ค่ะแล้วตอนช่วงที่ว่าเป็นรูมาตอยด์กับนอนไม่หลับขอบตานี่คือดำมากคือเนื้อตามข้อดำมากตอนนี้เริ่มจางลง
คะ เนาะ รับประทานยังไงบ้างคะ
ตอนที่ว่าเราเริ่มหลับแล้วเนี่ยแต่เราอยากให้หลับสนิทมากกว่านั้นก็เลยใช้วิธีว่าทานหลังอาหารเช้าสองเม็ดไปเลยแล้วก็ก่อนนอนสองเม็ด
ค่ะ อื
แต่พอหลังจากที่ทานแบบนี้รู้สึกว่าหน้าสดใสขึ้นกว่าทานเม็ดเดียว
ม ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณปิ๋วมากนะคะที่แบ่งปันประสบการณ์เป็นวิทยาทานให้กับผู้ชมท่านอื่นๆ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
เพื่อจะได้ใช้วิธีในการดูแลสุขภาพแบบธรรมชาติบำบัดค่ะค่ะ สวัสดีค่ะคุณเอื้อยปิยดานะคะ
สวัสดีค่ะ
เราจะมาติดตามนะคะ ผลลัพธ์ที่คุณเอื้อยซื้อผลิตภัณฑ์ เค โอ ให้คุณแม่รับประทานนะคะ
ค่ะ
ซึ่งคุณแม่ของคุณเอื้อยนะคะ ก็คือมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเส้นเลือดตีบที่สมองนะคะ ยังไงเนี่ย เดี๋ยวคุณเอื้อยลองเล่าประสบการณ์นะคะ ว่าหลังจากที่คุณแม่ก่อนที่จะรับประทาน เค โอ เนี่ย
ค่ะ
คุณแม่มีอาการอย่างไรบ้างคะ
ค่ะก็คือก่อนหน้านี้คือคุณแม่มีอาการป่วยเป็นเส้นเลือดสมองตีบนะคะก็ประมาณสองปีแล้วค่ะแล้วก็ตอนที่ก่อนเริ่มทานนะคะคือมีภาวะความดันค่อนข้างสูงก็คือวัดได้ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบค่ะแล้วก็พอหลังจากที่เราแบบเริ่มปรับมาทานตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยก็คือความดันค่อยๆลดลงเหลือประมาณเก้าสิบถึงหนึ่งร้อย
อื ม คือใช้ระยะเวลาประมาณเท่าไหร่คะ
ถ้าถ้าเริ่มทานตัว เค โอ จริงๆเนี่ยก็คืออยู่ในระยะประมาณ สองถึงสาม เดือน
ค่าความดันของคุณแม่คุณเอื้อยก็คือลดลงมาอย่างชัดเจนนะคะ
ค่ะ
แล้วในส่วนของการที่เป็นเส้นเลือดตีบเนี่ย โดยปกติคนกลุ่มนี้ก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของอาการชานะคะ มือแขนขาอ่อนแรงนะคะ
ค่ะ
ก็คือกึ่งกึ่งที่จะเป็นอัมพฤกษ์นะคะ แต่ในส่วนของคุณแม่เองเนี่ยก็คือเป็นผู้ป่วยติดเตียงอยู่แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
หลังจากรับประทาน เค โอ ไปสามเดือนเป็นยังไงบ้างคะ
ก็หลังจากที่ทานไปก็คือเหมือนกับตอนนี้ก่อนก่อนหน้าที่ทานก่อนนะคะคือจะผิวพรรณเนี่ยค่อนข้างคล้ำนิดนึงเพราะว่าระบบเลือดด้านในน่าจะไม่ค่อยดีนะคะแล้วก็แต่ว่าหลังจากที่เราเริ่มทานไปแล้วเนี่ยคือหน้าตาผิวพรรณดีขึ้นแล้วก็หน้าตาสดใสขึ้นเดิมเนี่ยเหมือนกับยังยกแขนหรือว่าขยับขาข้างแต่ละข้างเนี่ยยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ก็หลังจากที่เราเริ่มทานไปแล้วเนี่ยก็คือสามารถยกแขนได้สูงขึ้นแล้วก็ขยับแขนแล้วก็ขยับขาได้บางส่วน
ปัจจุบันนะคะ คุณเอื้อยเองยังให้คุณแม่รับประทานยาคุณหมออยู่ด้วยไหมคะ
อ๋อถ้าเป็นยาของคุณหมอค่ะคือตอนนี้จะบอกว่าได้หยุดยาที่เป็นแผนปัจจุบันทั้งหมดแล้วแล้วก็มาใช้ผลิตภัณฑ์ของที่ดีเน็ตเวิร์ก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
อ๋อค่ะ
ค่ะแนะนำนะคะสำหรับท่านที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องระบบหลอดเลือดแล้วก็เกี่ยวกับระบบประสาทนะคะก็แนะนำให้ใช้ผลิตภัณฑ์ เค โอ นะคะเพราะว่าตัวนี้เป็นสารสกัดจากธรรมชาติจริงๆนะคะหลายๆท่านอาจจะมองหาว่ามีผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับธรรมชาติตัวไหนที่จะมาช่วยบำบัดนะคะก็คือตัวนี้แนะนำ เค โอ เลยค่ะอันนี้เป็นผู้ใช้งานจริงๆแล้วก็เห็นผลจริงนะคะก็แนะนำเลยค่ะ
ขอบคุณคุณเอื้อยมากนะคะ สำหรับการแบ่งปันผลลัพธ์นะคะ เพื่อให้กับผู้ชมทางบ้านนะคะ ที่ยังรังเลสงสัยว่าเอ๊ะทานแล้วจะดีจริงไม่ดีจริงนะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณเอื้อยมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ คุณเกียร์ปิยดานะคะ
สวัสดี
ก็มาติดตามผลการรับประทาน เค โอ นะคะ
ค่ะ
ทานต่อเนื่องมาประมาณ สาม เดือนนะคะ
ใช่ค่ะ
จะให้คุณเกียร์ช่วยแบ่งปันผลลัพธ์นะคะ ไม่ทราบว่าก่อนที่จะเริ่มรับประทานนะคะ มีอาการอย่างไรบ้างคะ
ค่ะก็จะมีเป็นอ่าไมเกรนนะคะก็ทานยาคุณหมอเนี่ยสี่ชั่วโมงก็ไม่หายคือแบบลุกขึ้นมาเนี่ยแบบปวดเบ้าตาแทบจะเดินไม่ได้
อืม
ก็เลยเอ่อไปซื้อบางทีก็ไปซื้อยาจากร้านขายยามากินก็ไม่ดีขึ้นก็เลยมีเพื่อนแนะนำอะค่ะให้ทานตัวนี้พอทานแล้วอะค่ะก็เห็นผลตั้งแต่กล่องแรกเลยก็คือแบบอาการมันที่ที่เป็นหนักๆอะก็ก็ดีขึ้นมากอะค่ะค่ะแล้วก็ส่วนเรื่องของความดันก็ลดลงตามลำดับจากร้อยห้าสิบก็ลงมาเหลือร้อยยี่สิบซึ่งใช้ระยะเวลาในการทานก็ไม่มากเลยค่ะกล่องสองกล่องแรกอะค่ะก็เริ่มดีขึ้นเริ่มเห็นผลว่ายาที่เคยคุณหมอให้มาเราก็ไม่ค่อยได้กินยาของคุณหมอแล้วอะค่ะ
ทานยังไงบ้างคะในส่วนของการทาน เค โอ
ก็แรกๆเลยอะค่ะก็จะเริ่มทานอ่าเช้าหนึ่งเม็ดแล้วก็ก่อนนอนหนึ่งเม็ดนะคะก็มีมาช่วงเอ่อเดือนที่สามอะค่ะเริ่มทานเป็นเอ่อมื้อละสองเม็ดเนื่องจากว่าเราอยากสุขภาพดีแบบเร็วๆอย่างเงี้ยค่ะก็คือให้มันได้ผลที่ดีมันไม่ทรมานนะคะพอทานแล้ว
ค่ะ
มั่นใจ
ก็คือในส่วนของคุณเกียร์เองเนี่ยจากที่เคยเป็นไมเกรนนะคะ ปวดศีรษะ แล้วก็ทานยาทุกๆ สี่ ชั่วโมงนะคะ ปัจจุบันเนี่ยพอมารับประทานในส่วนของ
ค่ะ
เค โอ นะคะ ประมาณสัก สอง กล่องนะคะ ก็คือเริ่มมีอาการดีขึ้น
ใช่ค่ะ
ปัจจุบันคุณเกียร์เนี่ยก็ทานต่อเนื่องมาประมาณ สาม เดือนนะคะ ก็คือในส่วนของการเป็นไมเกรนก็หายไปนะคะ ไม่ต้องรับประทานยาจากคุณหมอแล้วนะคะ แล้วก็ยังได้ผลลัพธ์ในเรื่องของเกี่ยวกับความดันสูงด้วยนะคะค่าความดันนี่คือได้ตรวจวัดด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ ตรวจวัดค่ะตอนนี้ก็ลดลงมาเหลือเป็นเอ่อร้อยยี่สิบค่ะ
ค่ะ ค่ะ จากเท่าไหร่คะ ลด
จากจากเอ่อที่ตอนแรกเลยอะร้อยห้าสิบค่ะ
จาก หนึ่งร้อยห้าสิบ ค่าความดันนะคะ ลดลงมาเหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ สำหรับการทานต่อเนื่องประมาณ สาม เดือน ก็เห็นผลลัพธ์การเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนขึ้น แล้วคุณเกียร์มีได้ผลลัพธ์ด้านอื่นๆอะไรบ้างคะ นอกจากเรื่องของไมเกรนดีขึ้นนะคะ ปวดหัวลดลงนะคะ แล้วก็ความดันลดลง คอเลสเตอรอลลดลง มีผลลัพธ์ด้านอื่นๆอะไรบ้างคะ
ด้านอื่นๆก็จะเช่นแบบว่าเวลาตื่นขึ้นมาเนี่ยจะไม่รู้สึกแบบเหมือนเหมือนเราอดนอนอย่างเวลาเรานอนดึกเงี้ยค่ะตื่นขึ้นมาจะสดชื่นก็สามารถแบบเอ่อทำงานได้ปกติอะค่ะไม่ไม่มึนหัวไม่ไม่ปวดหัวอีกเลยอะค่ะ
นะคะ แล้วก่อนหน้านี้เห็นบอกว่ารับประทาน
ค่ะ
เค โอ แล้วช่วยให้น้ำหนักลดลงด้วยหรือคะ
ใช่ค่ะ
เอ๊ะ ลดลงจากเดิมน้ำหนักเท่าไหร่คะ
จากเดิมก็จะอยู่ประมาณอ่าแปดสิบห้ากิโลนะคะตอนนี้ก็ลดลงมาเหลือประมาณอ่าแปดสิบสาม
ค่ะ เหลือ แปดสิบสาม กิโล ก็คือลดแบบเป็นธรรมชาตินะคะก็คือ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ดูแลจากระบบภายใน
ค่ะ
นะคะ ก็คือส่งผลได้อย่างชัดเจนนะคะ
ค่ะ แนะนำคนที่นะคะเป็นไมเกรนนะคะก็หนักๆเลยที่บางคนทานยาหมอแล้วไม่เห็นผลนะคะแล้วก็มีความดันแนะนำทานตัวนี้มั่นใจในผลิตภัณฑ์ตัวนี้มากค่ะแล้วก็จะทานต่อเนื่องเรื่อยๆอะค่ะเพื่อเป็นการที่แบบว่าดูแลสุขภาพอย่างต่อเนื่องอะค่ะ
ขอบคุณสำหรับคุณเกียร์ที่มาแบ่งปันนะคะ ข้อมูลเป็นวิทยาทานให้กับผู้ชมท่านอื่นๆนะคะ ที่ยังลังเลสงสัยว่า เอ๊ะ ทานแล้วจะดีจริงไหมนะคะ หรือได้ผลจริงหรือเปล่านะคะ ตรงนี้ก็ได้เสียงตอบรับนะคะ หรือการแบ่งปันจากคุณเกียร์ในเรื่องของอาการไมเกรนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของความดันสูงและการลดคอเลสเตอรอลในเลือดก็เห็นผลลัพธ์อย่างชัดเจน ต้องขอขอบพระคุณคุณเกียร์ด้วยค่ะ